เครื่องอบผ้า Bosch เป็นอะไรที่หลายคนเนี่ยเขายังลังเลกันอยู่นะคะ ไม่ใช่แค่ยี่ห้อ Bosch แต่ว่าการซื้อเครื่องอบผ้าเนี่ยมันอบผ้าได้แห้งจริงไหม แล้วมันเปลืองไฟหรือเปล่า วันนี้เรามาลองดูกันดีกว่าว่า ตั้งแต่เราซื้อมาเนี่ยก็ประมาณ 3 เดือนกว่าแล้วเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากการอบผ้าทั่วไปเลยก็คือหลังจากซักผ้าหลายชนิดรวมกัน เราก็เอามาอบแบบผ้าหลายชนิดเช่นกันนะคะ ซึ่งในตัวเครื่องอบผ้า Bosch เนี่ยก็จะมีเวลาบอกไว้เลย คือถ้าอบผ้าหลายชนิดใช้เวลา 1 ชั่วโมง 34 นาทีนะคะ เราก็ลองกดดูว่าใส่แน่นๆเต็มขนาดนี้จะแห้งไหมแค่ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็มาดูกันเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ลองจับเข้ามาดูมันก็อุ่นเลย แล้วก็ผ้านี้เป็นผ้าชุดนอนนะ ก็แห้งสนิทเลยค่ะ อันนี้ก็ชุดนอนเหมือนกันก็ไม่มีปัญหา เราลองดูอย่างกางเกงดีกว่า ขอบกางเกงที่มักจะมีปัญหาไม่แห้งหรือกระเป๋านะ ก็เรียกว่าแห้งหมดเลยนะคะ ทีนี้เรามาลองโหมดอื่นๆของเครื่องอบผ้าบ้างนะคะ อันนี้เราก็อบผ้าหลายชนิดเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าอบของทางบ้าน ถ้าดูนะ ถังของเครื่องอบเนี่ยมันจะใหญ่กว่าถังของเครื่องซักนะคะ เพื่อให้มันมีอากาศหมุนวนอยู่ข้างในเครื่องได้สะดวก เราก็เหมือนเดิมนะ หมุนไปที่การอบผ้าหลายชนิด ซึ่งมันก็จะใช้เวลา 1 ชั่วโมง 34 นาทีเหมือนเดิม แต่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือเราจะกดโหมดที่ทำให้มันแห้งแน่ๆ ก็คือ Cupboard Dry ถ้าเราบวกไป 1 มันก็จะเพิ่มเวลาการอบ หรือกดไปเรื่อยๆ เวลามันก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะคะ นอกจากนั้นก็มีโหมด Cupboard Dry Plus นะคะ ก็คือเอาให้แห้งชัวร์ๆ เอาออกมาปุ๊บแขวนเข้าตู้ได้เลยนะ และในครั้งนี้เราก็กด Anti Crease ไว้ด้วยนะคะ คือกันยับดูว่ามันจะเป็นยังไง ข้อดีอย่างหนึ่งของเครื่องอบก็คือเราสามารถกดหยุดเมื่อไหร่ก็ได้นะ อย่างอันนี้เราเห็นว่าสายกางเกงมันพันอยู่ เราก็เลยกดหยุดนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บเราคลายปมเราก็ปิดทำให้มันทำงานต่อได้สบายเลย ซึ่งในระหว่างการทำงานเนี่ยเจ้าเครื่องอบมันก็จะมีเรื่องของความร้อนออกมานิดนึงนะ แต่เรียกว่าไม่ร้อนมากนะมือจับได้ ก็เป็นปกติของเครื่องทำความร้อนนะคะ และเมื่ออบเสร็จเราก็ลองมาดูนะว่าครั้งนี้เป็นยังไงถุงเท้าไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ เสื้อโปโลผ้ากีฬาเนี่ยก็แห้งสบายเลย เสื้อยืดตรงแขนเสื้อก็ไม่มีปัญหาอับชื้นนะคะ แล้วมาดูเรื่องของความยับกันนิดนึง อย่างกางเกงตัวนี้เรียกว่าเรียบแบบแขวนเข้าตู้ได้เลยนะ แต่อย่างหนึ่งต้องบอกว่าเป็นที่ผ้าของกางเกงด้วยนะ แต่ว่าอย่างเสื้อเชิ้ตตัวนี้คือแบบยับสุดๆไปเลย นี่ขนาด anti crease ไว้แล้ว ก็เรียกว่าแล้วแต่ผ้าจริงๆนะคะ ทีนี้เรามาต่อกันที่โหมดผ้าปูเตียงนะคะ ใช้เวลาอบ 1 ชั่วโมง 50 นาที ลองมาดู ผ้าปูเตียง 6 ฟุต
แห้งไหม แห้งอยู่จ้ะ
แห้งสนิทนะคะ ไม่มีปัญหาหอมฟุ้งออกมาเลย ก็เรียกว่าดีเลย เพราะว่าก่อนซื้อเนี่ยเราดูหลายยี่ห้อนะ บางยี่ห้อก็จะมีปัญหาว่าอบแล้วไม่แห้ง ทีนี้เรามาลองแบบ advance ขึ้นนะคะ อันนี้เอามาซักก่อนก็คือผ้านวม แต่เป็นผ้านวม 3.5 ฟุตนะ เพราะด้วยตัวเครื่องซักผ้าเนี่ยเขาแนะนำให้ใช้แค่นั้น แต่แม่ก็แอบเอา ผ้าเช็ดตัวมาซักด้วยนะคะ ซึ่งเราก็ซักในโหมดผ้านวมไปนะอันนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมารีวิวเครื่องซักผ้ากันอีกทีแล้วกัน วันนี้ขอเป็นเครื่องอบล้วนๆนะคะ และก็ต้องขอบอกว่าก่อนหน้านี้เราเคยอบผ้านวมกับผ้าอื่นๆรวมกันเนี่ย ปรากฏว่าทำยังไงก็ไม่แห้ง อบไป 4 5 6 ชั่วโมงก็ไม่แห้ง คราวนี้เราก็มีบทเรียนว่าถ้าจะอบอะ ผ้านวมก็ต้องผ้านวมอย่างเดียวนะ ไม่งั้นมันพันกันแล้วความชื้นมันจะ วนในผ้าไปมา ครั้งนี้เราเลยต้องดึงเจ้าผ้าเช็ดตัวเนี่ยออก และโหมดผ้านวมเนี่ยใช้เวลาถึง 4 ชั่วโมง 29 นาทีเลย
4 ชั่วโมง โอ้ลดไม่ได้เหรอ
ด้วยความที่ผู้ใหญ่กลัวเปลืองไฟก็เลยถามว่าน้อยกว่านี้ไม่ได้หรอ เราเลยเอาโหมด Cupboard Dry ออกนะคะ เหลือ 4 ชั่วโมง 13 นาที ผลที่ออกมาก็คือผ้าแห้งสนิทนะคะ 4 ชั่วโมงพร้อมห่มเลย ทีนี้เราก็เลยลองอีกทีว่าโหอบตั้ง 4 ชั่วโมงอ่ะ ค่าไฟไม่บานไปเลยเหรอ เราเลยลองใช้ปลั๊กที่เขาวัดค่าไฟดูนะคะ คราวนี้เราก็ลองอบผ้านวมเหมือนกัน แต่เป็นผ้านวมที่มันบางกว่าเดิม ซึ่งต้องบอกเลยว่าผ้านวมอันเนี้ย พอมันบางอ่ะไม่จำเป็นต้องใช้เวลาถึง 4 ชั่วโมงก็ได้ แต่เราก็ใช้ตามโปรแกรมเขานั่นแหละ ในระหว่างการอบเนี่ย เครื่องอบเนี่ยก็จะทำงานมีการดูดความชื้นออกมา แล้วก็ปล่อยน้ำออกมาแบบนี้เลย ซึ่งถ้าเราไม่ได้ต่อท่อเนี่ย เราจะต้องเทน้ำทิ้งออกทุกครั้งนะ แต่อันนี้เราต่อท่อก็เลยสบาย อันนี้คือผ้านวมอีกผืนที่เราอบ ก็แห้งเลยหลังจากครบ 4 ชั่วโมง
ร้อนเลย
แล้วตัวผ้าก็ยังเนียนปกติดีเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ผ้าไม่เสีย ในระหว่างการอบเนี่ย ไฟเนี่ยก็จะกินไฟอยู่ที่ประมาณ 540 ถึง 550 วัตต์นะคะ ซึ่งเราไปดูที่คู่มือเขาบอกว่าเครื่องอบตัวนี้มันเป็นเครื่องอบแบบ Heatpump การกินไฟจะอยู่ที่ 625 วัตต์ แต่เครื่องวัดเนี่ยวัดได้แค่ 550 วัตต์เนาะ ซึ่งการที่มันวัดได้เท่านี้มันก็เป็นไปได้ว่า 1 คืออาจมีค่าความคลาดเคลื่อนของปลั๊ก 2 ก็คือเครื่องอบอะมันไม่ได้ทำงานเต็มกำลังตลอดเวลานะคะ มันไม่จำเป็นต้องใช้ไฟถึง 625 วัตต์ตลอดเวลา เมื่อมันทำความร้อนถึงจุด มันก็จะลดการทำความร้อนลงและกินไฟน้อยลงด้วย ซึ่งการที่เราอบเนี่ยเราอบตอนกลางวัน แล้วมันก็น่าจะใช้กำลังไฟน้อยลงด้วยนะคะ เพราะว่าข้างนอกก็ร้อนอยู่แล้ว ทีนี้เราก็เลยเอาค่าไฟที่วัดได้เนี่ยประมาณ 544 วัตต์ คูณจำนวนชั่วโมง ข้างบนก็เขียนว่าเราอบไปทั้งหมด 4 ชั่วโมง 44 นาทีเลยนะ ก็คือไม่ต้องแปลกใจนะว่าหน้าเครื่องอ่ะมันเขียนว่าอบประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งหรืออะไรแบบนี้ แต่ว่าพอทำงานจริงมันนานขึ้น เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันมีเซ็นเซอร์จับความชื้น ถ้ายังมีความชื้นอยู่ มันจะยังทำงานต่อไปนะ ไม่หยุดทันที แปลว่าผ้าที่เราได้ออกมาเนี่ยมันแห้งแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้ เราคำนวณค่าไฟออกมานะ เครื่องอบกินไฟ 544 วัตต์ แล้วก็เปิด 4 ชั่วโมง 44 นาที คูณค่าไฟเฉลี่ย 4.2 บาทนะคะ รวมแล้วเสียค่าไฟไปประมาณ 10.8 บาท และสมมุติว่าถ้าเราคำนวณว่าเครื่องอบใช้ไฟ 625 วัตต์ ตลอด 4 ชั่วโมงเนี่ย ก็รวมแล้วจะกินไฟไปประมาณ 12.4 บาทนะคะ ก็เฉลี่ยแล้วอบผ้าครั้งหนึ่งถ้าเป็นผ้านวมเลยนะ กินไฟ 10-13 บาทเท่านั้นเองนะ ก็ไม่ได้เยอะอย่างที่ทุกคนกลัวกันนะคะ แต่ทีนี้การมีเครื่องอบเองเนี่ยก็จะมีเรื่องของการดูแลรักษานะคะ ที่เราจะต้องทำทุกครั้งหลังจากอบผ้าเสร็จ ก็คือตรงช่องกรองเนี่ยต้องแกะออกมาทุกครั้งนะ เพราะว่าการอบแต่ละครั้งเนี่ยมันจะปั่นเศษผ้าเศษฝุ่นอะไรออกมาด้วย ซึ่งพอเปิดดูแล้ว ก็ไม่เบาเลยทีเดียว ซึ่งมันจะมี2 layer นะคะ ซึ่งต้องเอา2อันเนี้ยไปทำความสะอาด บางคนก็จะใช้ดูดฝุ่นเอา แต่เราก็ใช้น้ำล้างเอาเลยละกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปตากให้มันแห้งเนาะ ตรงขอบๆเนี่ยก็ควรเช็ดด้วยนะ เพราะว่ามันก็จะมีฝุ่นอะไรติดอยู่เต็มไปหมดด้วยนะคะ เมื่อแห้งแล้วก็เอากลับเข้ามาใส่ประกอบที่เดิม ห้ามลืมใส่เด็ดขาดนะ ถ้าไม่ใส่เนี่ยเครื่องพังได้เลยนะคะ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือตรงนี้นะ ที่เขาบอกว่าให้ถอดมาล้างบ้าง อาจจะไม่ใช่ทุกครั้งเหมือนช่องเมื่อกี้นะ แต่อันนี้ก็คือแบบ 3-4 ครั้งก็ถอดมาล้างฝุ่นบ้างนะคะ เครื่องอบผ้าเนี่ยเรียกว่าเป็นไอเทมที่ซื้อแล้วถูกใจมากจริงๆนะ ขนาดแม่ที่ชื่นชอบการตากแดด แล้วก็บอกว่าฉันไม่ใช้หรอกเครื่องอบผ้า ฉันชอบกลิ่นแดด ปรากฏว่าพอมีเครื่องอบผ้าไม่เคยเห็นแม่ตากผ้าอีกเลยจ้า ใครลองแล้วจะไม่กลับไปตากผ้าแบบเดิมเลย โดยเฉพาะหน้าฝนเรียกว่าเป็นไอเทมที่ควรมีเลยนะคะ เครื่องนี้ก็ เป็นเครื่องอบผ้า Bosch ระบบ Heatpump ขนาด 9 กิโลซีรีส์ 6 นะคะ ราคาหน้าเว็บเนี่ยอยู่ 40,000 กว่าเลยนะ แต่ถ้ารอดีๆช่วงเทศกาลเนี่ยมีลดแบบ 30,000 ไปจนถึง 29,000 ก็มีนะคะ แต่ก่อนซื้อก็ดูดีๆนะคะว่าเป็นระบบ Heatpump นะไม่ใช่ Condense เพราะระบบ Condense เนี่ยจะกินไฟถึง 2,800 วัตต์ ซึ่งต่างจากรุ่นนี้ที่กินไฟแค่ 625 วัตต์เท่านั้นเอง เราก็ใส่ลิงก์ของสินค้าไว้ด้านล่างใครสนใจก็ลองกดดูกันได้เลยค่ะ